พ่อน็อตฟังชัดๆ แม่ชมตอบเคลียร์เรื่องลูกคนต่อไปว่า ซึ่งพูดไว้แบบนี้ คุณสามีอย่างน็อตวิศรุตเพิ่งออกมาทำให้แฟนๆ ต่างรอต่างรอลุ้นหนักมาก หลังโพสต์ภาพกับลูกๆ พร้อมแคปชั่นว่าเพิ่มอีกสักคนก็ตั้งทีมฟุตซอลได้แล้ว เกี่ยวกับเรื่องนี้คุณแม่ชมพู่ยืนยันชัดไม่มีเบบีเพิ่มแล้วแน่นอน ทั้งยังแซวสามีว่าตั้งแคปชั่นเพื่อสร้าง engagement เป็นไปไม่ได้กำลังพอดีแล้วที่เคยคุยไว้ เขาขอเด็กผู้ชายสองคน แต่ผู้หญิงแม่อยากได้ เขาก็คงพูดเผื่อว่าฟลุก แต่มันไม่ได้ เราเหนื่อย สุดขีดความสามารถแล้ว ทั้งร่างกายและสมองในการจัดการ เขาก็รู้ว่าท้องสุดท้ายแล้ว ด้วยอายุเราไม่เอาแล้ว ไม่มีใจอ่อนชัวร์ เพราะใจแข็งมาก เวลาคุณพ่อเขาอยู่กับลูกๆ ก็จะมีโมเมนต์สนุกสนานตามประสา แต่ชีวิตจริงคือเราก็ดูแลเป็นหลัก เพราะเขาต้องทำงาน อันนี้เราก็เข้าใจได้ ถามว่าคุณรับมือเด็กๆได้ไหม คงได้เป็นช่วงๆพักๆ ถ้าทั้งวันก็คงไม่ไหว เด็กผู้ชายอย่างที่รู้จะมีความลุยเข้าใจได้ แต่บางอย่างก็จะขัดใจแม่บ้าง และความพี่ๆของสองคน สายฟ้าและพายุก็ตื่นเต้นกับน้องสาวนะ แต่ความทนุถนอมยังไม่พอ เข้าใจได้นะ ว่าเขาเป็นเด็กผู้ชาย แต่เขาก็รู้นะว่ามีน้องสาว แต่เราก็อยากให้ลูกสาวโตมาแข็งแกร่งแหละ พี่ชายก็มีแย่งน้องกันอยู่นะ รวมไปถึงแย่งของเล่นของใช้เสื้อผ้า แบบว่าเกิดความสงสัยตามประสาเด็ก บางครั้งก็มีดุบ้าง เพราะเด็กๆก็ซนมาก เวลาโดนดุพวกเราก็มีนอยกันไปเลย เรียกว่าวงแตก ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com